อูซ่า
ฮัลโหล สักไหมครับ
วันนี้สักไม่ได้ดิวันหยุดพี่
สักหน่อยไม่ได้เหรอ
โอ้ยพี่อยู่ไกล
มันจะไกลสักแค่ไหนเชียว เดี๋ยวผมไปหา
พี่อยู่หัวหินเลยนะ เองไม่ต้องมาแล้ว
ที่นี่ใช่ไหมครับ
โอ้ยแม่งขนาดมาไกลขนาดนี้มันยังตามมาอีกเฮ้ย
สักหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอกเครื่องสักก็ไม่มี
ผมเอามา
นี่มึงเอามาด้วยเลยเหรอ แต่ยังไงอุปกรณ์มันก็ไม่ครบหรอวะ เฮ้ย
อันนี้ผมก็เอามา
ยังไงมันก็ยังขาดว่ะขาดเตียงเก้าอี้ไฟ เฮ้ย
อันนี้ก็เอามา
เอามาขนาดนี้เลยเหรอมึงจะมาเปิดร้านไงไอ้สัตว์ แต่กูบอกเลยถ้าไม่มีผู้ช่วยกูสักไม่ได้นะเว้ย
คนนี้ใช่ไหม ผมก็เอามาด้วย
อะไรครับเนี่ยไอ้เหี้ยนี่มึงเอาเข้ามาเลยเหรอ เฮ้ยน้อง วันนี้มันปีใหม่นะเขาหยุดพักผ่อนกันอย่าสักเลย
จะดีเหรอพี่
เออหาสักหน่อยนะ
ไม่เอา
ไหนๆก็มาแล้วไง
นิดเดียวพอนะ
นี่เดี๋ยวพอ
โอเค เอาเบรกแตก
เฉียบหวานเจี๊ยบ เฮ้ยเป็นไงน้องโอ้โหยังสักอยู่ไหมครับ
โอ้สักกระบ้าแล้ว
โอ้ ยยาวๆ